อ๋อใจ ตำรวจเลย เดี๋ยวข้างหน้าอิ่มแต่เดี๋ยวเขาจะเอารถที่เราก็รถบัญชาการจอดประเภท อิ่มแต่ ต่อรถเครื่องไปดีกว่า ต่อ ทางนี้ได้ค่ะ แล้ว ต่อมาครับ
เอ๋ เอ๋ โต๊ะปะพอยกมาแล้ว
ในวันนี้เนี่ยเราได้มาณที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ ได้พบยาเสพติดอีกจำนวนกว่า 500 กิโลกรัม นะครับ ซึ่งเป็นยาไอซ์นะครับ ซึ่งอยู่ด้านหน้าของเรานี้ นะครับ เดี๋ยวสักครู่นี้จะมีทางพิสูจน์หลักฐาน จะมาทำการเก็บ DNA นะครับ แล้วเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติม นะครับ และมีการตรวจนับนะครับ สืบเนื่องมาจากวันที่ 6 มีนาคม ปีนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค 5 ที่ด่านตรวจแม่พริก นะครับ ได้ทำการจับกุมผู้ต้องหา พร้อมด้วยรถของกลางนะครับ พร้อมยาบ้าจำนวน 2 ล้านเม็ด นะครับ ยาไอซ์อีก 279 กิโลกรัมนะครับและเคตามีนอีก 20 กิโลกรัม นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับจากการสืบสวนขยายผล ทราบว่าจากคดีนั้น มีกลุ่มผู้ จัดหาสิ่งของ นะครับแล้วก็มีกลุ่มนายทุนผู้อยู่เบื้องหลัง นะครับเราได้มีทำการ ขยายผลนะครับแล้วก็ดำเนินคดีต่อเนื่อง นะครับนอกจากนั้นในวันนี้นะครับทาง ตำรวจภูธรภาค 5 นะครับพร้อมท่านเลขาปปส.ได้ทำการยึดทรัพย์ นะครับกระบวนการยาเสพติดอีกประมาณ 24 รายการ มูลค่ากว่า 23 ล้านบาทนะครับเป็นบ้านและที่ดิน นะครับรถยนต์และทรัพย์สินอื่นๆนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทรัพย์สินอื่นๆที่อยู่ในเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดผู้เกี่ยวข้องนะครับจะถูก ยึดมาเป็น เงินกองทุนนะครับยึดมาเป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินต่อไปครับ
ยาล็อตนี้ ก็น่าเชื่อว่า จะลงไป ที่ออสเตรเลียหรือว่าที่นิวซีแลนด์ เพราะว่าไอซ์เนี่ยบ้านเราไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่บ้านเรานิยมยาบ้าถ้าเป็นล็อตใหญ่ๆอย่างเงี้ยจะลงไปทางออสเตรเลียหรือว่านิวซีแลนด์
ก็เท่ากับว่าเครือข่ายนี้ยังมีผู้ร่วมกระบวนการที่ยังจับไม่ได้อยู่อีกหลายรายใช่ไหมฮะ
ก็คือในเบื้องต้นที่ท่านผู้บัญชาการพูดเนี่ยที่จับที่ด่านเมื่อเดือนมีนาเนี่ยอันนั้นเป็นคนขน
ครับ ครับ
แต่กลุ่มเนี่ยเป็นคน จัดของหาของ มันจะต้องมีกลุ่มหนึ่งที่อยู่สั่งการอยู่เนี่ยเพราะตอนนี้เราตรวจบัญชีแล้ว ยังไม่มีเงินเท่าไหร่ ก็คิดว่าน่าจะมีคนสั่งการอยู่ชุดหนึ่ง ที่เราจะต้องตามกันต่อไป
อืม
อันนี้คนที่มีหน้าที่ในการที่จะรับของมาเก็บไว้ แล้วชุดที่จับไปเนี่ยรับของจากที่นี่ไปแล้วก็จับ
อืมก็เท่ากับว่าเครือข่ายนี้ทำมานานพอสมควรเพราะว่าไม่ใช่เล็กๆเลยนะครับแบบนี้นี่
ก็น่าจะนานพอสมควรอย่างน้อยที่สุดก็จับแต่มีนาแล้วก็ยังทำเรื่อยๆมาถึงตอนนี้
ครับ
ของการขนนะครับก็จะมีลักษณะแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถปิกอัพนะครับแล้วก็รถบรรทุก6ล้อนะครับโดยลักษณะของกลุ่มนี้เนี่ย
อ๋อ
<coughs> จะใช้ถุงชา นะครับถุงชาเนี่ยมาเป็น สิ่งที่อำพราง เจ้าหน้าที่
ครับ
นะครับจากนั้นก็จะใส่ในกรอบพลาสติกนะครับสีดำอยู่ด้านหน้าเรา
ครับ
นะครับแล้วก็ วางไว้ในรถตู้นะครับหรือในรถปิกอัพหรือในรถ6ล้อจากนั้นก็จะเอาสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรเนี่ยวางทับไปทีหนึ่งเพื่ออำพรางตาเจ้าหน้าที่นะครับดูเหมือนว่า
อืม
นำส่งสินค้าอุปโภคและบริโภคนะครับเข้าสู่ตอนกลางของประเทศหรือว่าลงกรุงเทพ
อ๋อ ครับ
นะครับลักษณะของกลุ่มนี้จะมีลักษณะเช่นนี้ครับ
อ๋อ
รูปแบบการส่งออกต่างประเทศนี่คือรูปแบบ
จาก พอเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลุ่มนี้ก็จะลำเลียงส่งมาทางภาคใต้
อ๋อ
นะครับภาคใต้ผ่านจังหวัดสงขลานะครับผ่านประเทศที่3แล้วก็นำไปส่งที่ประเทศออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์ต่อ
ครับ
มันน่าจะมีสองถุงอะไร มันอาจจะ
มีแค่สองถุง
ต่างกัน หรืออาจจะเหมือนเม็ดส้มเม็ดเขียวอะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวมาตรวจดู
ไม่มีเปิ้ล
แสดงว่าเขาใช้รถลำเลียงมาไม่ได้ใช้คนเดิน
นั่นคือมาแบบ VIP อ่ะพูดง่ายๆอย่างนี้คือมันไม่มีกลิ่นเลยนะครับ ไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
ขอมีดพับหน่อยมีเคยมีมีดพับ
อันนี้จะใช้ตรวจพวก ฝิ่นมอร์ฟีนเฮโรอีนยาบ้าไอซ์ยาอี
เคตามีนอะไรได้หมดเลย
ยาเคมันมีอีกชุดนะฮะเดี๋ยว
อ๋อนี่ตรวจไม่ได้
มีชุดเคไหม
มีครับ
ใช่
อันนี้เป็นไอซ์
ขึ้นเร็วมาก
ใส่ปุ๊บขึ้นปุ๊บเลย
ขึ้นปุ๊บเลยไอซ์
พอไปพักที่ภาคใต้ก็จะ ส่งต่อไป อาจจะลงไปมาเลก่อน
ตรวจนัดไหม
ยังมีกลุ่มเดิมๆ number one ครับโลโก้ number one ครับท่านผู้บัญชาการ
อันนี้
โอเคครับครบถ้วนครับนะครับ
เดี๋ยวผมเตรียมลูกน้องไว้แล้วว่า เขาส่งรออยู่
ก็ระหว่างที่เหนียวอยู่ฝั่งเหนียวดูแลเรื่องการถ่ายรูปไง
เนี่ย
ได้ครับได้ครับ